นี้พวกเราชาวธนบุรีครับผมนะครับ มาเยี่ยมเยียนกันที่ ทะเลจังหวัดเพชรบุรีครับผม นะครับ ก็มาทำการขี่รถ เล่น บนหาดทราย ที่ทอดยาว นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาโชว์สาธิต การยกรถครับผมนะครับ ว่าเวลาล้มแปะแล้ว ต้องยกยังไงมีเทคนิคยังไงครับผมนะครับ เชิญชมครับผม
อันดับแรกกูว่ามึงปิดกุญแจก่อนปะ
เฮ้ยนั่นโทรศัพท์ใครอะ
วอดเดี๋ยว
หันหลังให้กับรถก่อนครับผมนะครับ อย่างแรกมองก่อนว่ารถต้อง จับส่วนไหนของรถครับผมนะครับ จับต้องส่วนไหน พอมองเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้เตรียมตัวครับผม
ส่วนไหนล่ะ
เตรียมตัวยกครับทำท่า
เอาละครับเอาละครับ
พร้อมยังครับ
Clean and jerk
1 2
เย้
หลอกครับหลอก
ยกสิ
เอายกเลยเหรอ
นี่ครับยากมาก
แค่นี้ครับผมนะครับ
มึงลืมเอาขาตั้งลงป่ะ ฝั่งนู้น
ไม่ได้เอาลง
นั่นแหละ
แล้วคราว
เอาเข้ามาช่วยดิ
นี้ทำยังไงอะ
ใจคอเมื่อกี้จะช่วยเลย
เราเห็นมึงยกได้
ล้มในทรายไม่เป็นไรครับ